วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนหนึ่งปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง อิ่มอย่างไรไม่ให้กระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในยุคนี้ที่ New Normal วิถีชีวิตใหม่ด้วยการสั่งอาหารออนไลน์ ได้เข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตคนมากขึ้น เพราะเป็นทางเลือกที่สะดวกสบาย ทำให้คนรู้สึกว่าปลอดภัย แต่หลายคนอาจมองข้ามปัญหาที่แฝงตามมาด้วย นั่นคือปริมาณขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นสูงอย่างก้าวกระโดดลองมาดูการคาดการณ์สถิติขยะพลาสติกจากการสั่งอาหารออนไลน์กันค่ะว่าน่าจะเพิ่มขึ้นทวีคูณขนาดไหนในช่วงก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มีการประมาณการว่าธุรกิจการสั่งอาหารออนไลน์สร้างขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งสูงถึง ห้าร้อยหกสิบ ล้านชิ้นต่อปี แต่พอช่วงถัดมาที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การสั่งอาหารออนไลน์เพิ่มสูงขึ้นจากมาตรการล็อกดาวน์ให้คนหยุดอยู่บ้านให้สั่งอาหารกลับบ้านอย่างเดียว ประกอบกับมาตรการ Social Distancing ทำให้ยอดการสั่งอาหารออนไลน์เพิ่มสูงขึ้นทวีคูณ คาดการณ์ว่าขยะพลาสติกที่เพิ่มขึ้นสูงถึง สามร้อยเป ปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ผู้บริโภคมีกระแสตอบรับการสั่งอาหารออนไลน์เพิ่มขึ้น และมีแนวโน้มเติบโตอย่างก้าวกระโดดอยู่แล้ว พอมาปีนี้ สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นตัวเร่งให้วิถีการบริโภค และธุรกิจการสั่งอาหารออนไลน์ เติบโตเร็วขึ้น จึงคาดเดาได้ไม่ยากว่าขยะพลาสติกต้องมีปริมาณเพิ่มขึ้นมหาศาลแน่นอน หลายคนอาจจะมองว่าการซื้ออาหารกลับมากินที่บ้านก็สร้างขยะ แต่ที่จริงแล้วเราสามารถนำภาชนะส่วนตัวไปซื้ออาหารเองได้ แต่รูปแบบการสั่งอาหารออนไลน์ในปัจจุบัน ทางร้านอาหารจะจัดอาหารใส่บรรจุภัณฑ์และถุงพลาสติกมาให้พร้อมส่งถึงหน้าบ้าน เมื่อได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะชีวิตคนทำงานต้องแข่งกับเวลา การเลือกสรรอาหารถูกใจแค่ปลายนิ้ว จึงเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคให้ยอมรับได้ไม่ยาก ซึ่งคงเปรียบเหมือนกับการใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วที่สะดวกต่อการใช้มากกว่า ถึงแม้มีการรณรงค์ให้เลิกใช้ โดยให้เหตุผลสร้างขยะทะเล ที่ไปทำร้ายสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อม แต่คนก็ยังไม่ยอมเลิกใช้ หากว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ร่วมมือ ดังนั้นแนวทางการแก้ปัญหาขยะพลาสติกที่เกิดจากการสั่งอาหารออนไลน์ ก็คล้ายกับแนวทางการลดขยะทั่วๆไป คือ reduce เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ลดขยะได้อย่างจำกัด replace เป็นวิธีที่ง่าย แต่มีต้นทุนในการจัดซื้อบรรจุภัณฑ์ reuse เป็นวิธีสามารถลดขยะได้มากที่สุด แต่คงขาดความสะดวกสบาย ถึงตอนนี้บางแพลตฟอร์ม เริ่มตั้งค่าให้ผู้บริโภค ขอไม่รับช้อนส้อมพลาสติกแล้ว แต่ว่าร้านค้าหลายร้านก็ยังใจดีใส่มาให้อยู่ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหานี้จะให้แพลตฟอร์ม ร้านค้า ผู้บริโภค หรือภาครัฐ แก้ปัญหาแต่ฝ่ายเดียวคงไม่ได้ ถึงเวลาที่ต้องจับมือทำไปพร้อมๆกันค่ะ มีข้อมูลจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยระบุว่า ตั้งแต่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด สัดส่วนขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นในเกือบทุกเมือง โดยเฉพาะจากการสั่งอาหารรูปแบบ Delivery แต่ละครั้งที่สั่งอาหารมีจำนวนพลาสติกไม่น้อยกว่า ห้า ชิ้น ประกอบด้วยบรรจุภัณฑ์ หีบห่อ และอุปกรณ์ ได้แก่ ถุงพลาสติก กล่องกระดาษ ใส่อาหาร กล่องพลาสติก ใส่อาหาร กล่องพลาสติก หรือซองพลาสติกแยกชนิดอาหาร ซองเครื่องปรุงรส แก้วพลาสติกใส่เครื่องดื่ม ตะเกียบไม้หรือพลาสติก ช้อนและส้อมพลาสติก พร้อมซองพลาสติกใส่ตะเกียบหรือช้อน กระดาษทิชชูเป็นต้น ซึ่งทางภาครัฐ ธุรกิจผู้ให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่ และผู้บริโภค ล้วนเป็นกลไกขับเคลื่อน ให้เปลี่ยนแปลงที่จะลดใช้พลาสติก เริ่มจากฝ่ายผู้บริโภคที่ใช้บริการ ต้องตระหนักถึงการเป็นผู้สร้างขยะ โดยการช่วยลดการใช้พลาสติกที่มาจากบรรจุภัณฑ์ดังนี้ ความต้องการความสะดวกสบายของผู้บริโภค เป็นตัวขับเคลื่อนให้ฟู้ดเดลิเวอรี่เติบโต การที่จะให้ผู้บริโภคที่มีขนาดใหญ่เป็นพลังปรับเปลี่ยนให้ลดขยะพลาสติกถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง การเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคที่มีปัจจัยด้านราคาเป็นเงื่อนไขในการตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญรวมถึงปัจจัยอื่นไม่ว่าจะเป็นทางเลือกในการสั่งสินค้าแบบรับหรือไม่รับพลาสติกความง่ายในการใช้งานแอปพลิเคชันเป็นต้น สำหรับผู้บริโภคกลุ่มที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมควรจะมีทางเลือกในการสั่งอาหารแบบฟู้ดเดลิเวอรี่ที่สามารถลดขยะพลาสติกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือปฏิเสธบรรจุภัณฑ์พลาสติกบางประเภท ในขณะที่ฝ่ายผู้ประกอบการร้านอาหารผู้ให้บริการแอปพลิเคชันและผู้ผลิตสินค้าบรรจุภัณฑ์อาหารควรทำเพื่อลดปริมาณขยะพลาสติกได้แก่ งดการใช้และการให้พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งเช่นช้อนส้อมหลอดกาแฟ เลือกใช้บรรจุภัณฑ์แบบย่อยสลายได้เช่นผลิตภัณฑ์จากชานอ้อยจากกระดาษ เลือกใช้บรรจุภัณฑ์อาหารแบบใช้ซ้ำโดยจัดให้มีระบบค่ามัดจำบรรจุภัณฑ์สำหรับลูกค้าเฉพาะกลุ่ม ออกแบบบรรจุภัณฑ์อาหารให้เหมาะกับอาหารแต่ละประเภทเพื่อลดจำนวนขยะที่เกิดขึ้นเช่นมีช่องแยกชนิดอาหาร เพิ่มทางเลือกในการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโดยระบุรับหรือไม่รับช้อนพลาสติกหรืออื่นๆที่ไม่ต้องการ ท่านผู้ฟังคะถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องช่วยกันแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังเริ่มต้นจากการใช้พลาสติกอย่างรู้คุณค่าคัดแยกขยะและทิ้งขยะพลาสติกให้ถูกที่เพื่อเพิ่มโอกาสให้ขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นได้ถูกรวบรวมและนำไปแปรรูปกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ถือว่าช่วยลดการใช้ทรัพยากรอีกทางหนึ่งเพื่อโลกของเราค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เป็นวันที่ สามร้อยสามสิบสอง ของปี หรือวันที่ สามร้อยสามสิบสาม ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามสิบสาม วันในปีนั้น วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนเกษตราธิการได้ถือกำเนิดขึ้น ณ วังสะปทุม ซึ่งรวบรวมโรงเรียนสามแห่ง คือ โรงเรียนแผนที่ โรงเรียนกรมคลอง และโรงเรียนวิชาการเพาะปลูก วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย แปดสิบสาม กรณีพิพาทอินโดจีน ฝรั่งเศสส่งเครื่องบินเข้าโจมตีทางอากาศเป็นครั้งแรกที่จังหวัดนครพนม โดยนักบินไทยนำเครื่องบินขึ้นต่อสู้ ทำให้เครื่องบินฝรั่งเศสถูกยิงเสียหายหนึ่งลำ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลีกวนยู โอนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ให้แก่ผู้นำรุ่นสอง นายโกจกตง หลังจากที่เป็นนายกรัฐมนตรียาวนานถึง สามสิบเอ็ด ปี
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เร บรรดาฮีโร่น้อยๆโลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็นทำประจำจนเป็นนิสัยแยกขยะให้ได้กดไลค์เลยกดว้าวเลยกด love เลย
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ให้รบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติ